ประชาชนและกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดบุรีรัมย์ยังคงทยอยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่สถานพยาบาลซึ่งเป็นการตรวจหาเชื้อเชิงรุก หลังจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วจำนวน 92 คน อาการหนัก 3 คน และเสียชีวิต 1 คน นายภูวดล กิติวัฒนาสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ระบุว่าแนวโน้มผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดบุรีรัมย์มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องส่วนใหญ่เป็นผู้ติดเชื้อจากต่างจังหวัดถึง70%ซึ่งโรงพยาบาลยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้ โดยมีโรงพยาบาลสนาม 1 แห่ง มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษา 23 คน และขณะนี้กำลังเตรียมตั้งโรงพยาบาลแห่งที่ 2 เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงมีโรคประจำตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 2 จำนวน 680 คน เพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของโรคยังไม่พบผู้มีอาการข้างเคียงระดับรุนแรงจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ซึ่งวัคซีนที่ฉีดมีประสิทธิภาพป้องกันการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อได้ และจะสามารถช่วยลดความรุนแรงของโรค โดยบุคคลที่ได้รับวัคซีนจะสร้างภูมิคุ้มกันเพียงพอที่จะป้องกันโรคได้ค่ะ เช่นเดียวกับบุคลากรทางการแพทย์ อสม.และประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 2 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กลุ่มเสี่ยงและบุคลากรทางการแพทย์ยังไม่พบผู้มีอาการแพ้อย่างรุนแรงเช่นกัน ขณะที่นายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬออกประกาศจังหวัดบึงกาฬขอความร่วมมือค่ะให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อออกนอกเคหสถานหรือที่พักของตนและขอให้งดการออกนอกเคหสถานโดยไม่มีความจำเป็นตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคค่ะ